ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ของ ร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลายให้หมดเลย ลำตัว ขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าก็ให้ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวผ่อนคลายให้หมดเลยนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ อย่าถึงกับปิดสนิทนะเหมือนปลือตานิดๆ แล้วก็ลืมไปเลยว่าเรามีลูกในตา เอาใจของเราค่อยๆน้อมโกรมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ใน กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆว่าอยู่บริเวณกลางท้อง ตรงจุดที่ เรามีความมั่นใจว่าตรงนี้ คือศูนย์กลางกายฐานที่7ใจ หยุดนิ่งๆหรือทำความรู้สึกว่าอยู่ในกลางท้อง พร้อมกันนึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ย แม้เราจะจำไม่ได้ว่าในอดีตชาติที่ผ่านมาเราทำบุญอะไร แต่ว่าแค่เพียงเราจะลดใจแล้วก็นึกนิดเดียว ว่าบุญ ที่เราทำผ่านมาในอดีต นับภพนับชาติไปถ้วน น้อยบ้างปานกลางบ้างมากบ้าง พอเรานึก ใจซึ่งเป็นธาตุสำเร็จอยู่แล้วก็ จะไปเชื่อมกับกระแสทานแห่งบุญ มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ใจเนี่ยจะเป็นธาตุสำเร็จ ถ้าเรานึกถึงเรื่องที่ทำให้ใจเราขุ่นมัว นึกถึงใครบางคนที่ทำให้เราขุ่นมัว นึกถึงคำพูดเรื่องราว ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย และเหตุการณ์ก็ผ่านมานานแล้ว พอนึก ใจเนี่ยมันก็จะมีอายตนะ ไปดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมา ทำให้เราขุ่นมัวได้ บุญก็เช่นเดียวกัน แต่เรานึกถึงบ่อยๆซ้ำๆแม้กาลเวลาผ่านมาเนี่ย เราจำไม่ได้ เพราะมันเป็นภพในอดีตก็ตาม หรือปัจจุบันจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามเนี่ย มันก็จะไปเชื่อมกัน กระทั่งมาถึงบุญล่าสุดที่ เราทำผ่านไปเนี่ย มันก็จะไปเชื่อมกัน มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ในกลางท้องของเรา ดวงบุญนี้จะกลม ครอบตัว เหมือนดวงแก้วที่เจรไนแล้ว จะใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชร เลยยิ่งกว่านั้น จะใสๆ แล้วก็จะสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านั้น แต่ว่าใสเย็น ไม่แสบตาไม่เคืองตา เหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แต่ว่ามันเย็นกว่านั้น เย็นสบาย ไม่ใช่ว่าเย็นหนาวเยือก แต่มันเย็นสบาย เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ของเรา ตั้งแต่ปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า เช่นทำให้เรามีรูปสมบัติ ที่งดงามแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีโรคน้อย อายุยืนยาว เป็นต้น หรือทำให้เรามีโภคทรัพย์สมบัติ มี คุณสมบัติ มีความฉลาดมีความสามารถ อะไรต่างๆเหล่านั้น นะจ๊ะ บุญนี้แหละเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง ความสำเร็จทั้งมวลของชีวิต บางทีเราเรียนจบอย่างหนึ่ง จบแล้วก็ไม่ได้ใช้วิชาที่เรียนมา แต่กลับไปประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง ทุกอย่างก็เป็นเรื่องของบุญนั่นแหละ บางครั้งก็ได้มาอย่างง่ายๆบางครั้งก็ต้องหนึ่งสมองสองมือ เป็นต้น แต่ทุกอย่างมีบุญเป็น ฉากหลัง ที่ คอยเป็นเครื่องสนับสนุน ให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน ในการศึกษาเราเรียน ปราศจากอุปสรรคต่างๆหรือมีอุปสรรคน้อย เป็นต้น บุญนี้ทำให้เราไปเกิดใน สวรรค์ในเทวโลก มีทิพยสมบัติมากมาย มีบริวารอันเป็นทิพย์ เป็นต้น แล้วก็ยังส่งผลให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ไปสู่อายตนะนิพพานได้ ทั้งหมดมีบุญนี่แหละ เป็นเครื่อง สนับสนุนให้เราไปถึงตรงนั้น บุญคือสิ่งที่เราได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลภาวนาเป็นต้น จะมารวมอยู่ เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในกลางกาย ให้นึกถึงบุญนี้นะจ๊ะนึกเอาไว้เรื่อยๆ บุญถึงจะสู้กับบาปอกุศลได้ บาปอกุศลก็จะส่งผลให้ตรงกันข้าม ให้ เรามีอุปสรรคของชีวิต เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงบุญ ดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกาย แล้วก็ให้ติดเป็นอุปนิสัย และให้เป็นจุดเริ่มต้น ที่ เราจะหยุดใจ เชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เมื่อใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย การนึกถึงบุญบ่อยๆจะทำให้บาปไม่ได้ช่อง และจะทำให้ใจเรามีปิติ มีความสุขมีความเบิกบาน มีความภาคภูมิใจในกาลเวลาที่ผ่านมา ที่เราได้ใช้ทุกสิ่งที่เรามีอยู่นั้น เป็นไปเพื่อการสร้างบุญ คุณงามความดี เช่นเดียวกับ บัณฑิตนักปราชญ์ในกาลก่อน เช่นเดียวกับพระอริยเจ้า อรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกถึงอย่างสบายๆไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ให้มีความรู้สึกว่า มีดวงบุญอยู่ในกลางท้องของเรา ที่เป็นดวงใสๆ อย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะจ๊ะ นึกอย่างนี้บ่อยๆในทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดิน ในทุกๆกิจกรรม ว่าจะทำมาหากินคลองเรือนหรือศึกษาเล่าเรียนก็ตาม ให้โอกาส ตัวเราเองบ่อยๆ ในการ นึกถึงบุญ ไม่ช้ามันก็จะค่อยๆชัดขึ้นมาเอง ใจก็จะละเอียดขึ้นเอง ดวงบุญก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น แล้วก็จะเห็นชัดแจ๋วเลยแจ่มแจ้งขึ้นมา ในกลางท้องของเรา กลางกายของเรา ซึ่งในตอนนั้นน่ะ ความรู้สึกว่ามีร่างกายมันหายไป แต่ความรู้สึกว่าอยู่ตรงกลางนั้นมีอยู่ สิ่งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ทำซ้ำๆให้ความสำคัญต่อสิ่งนี้ ยิ่งกว่าชีวิตของเราหรืออย่างน้อยก็เสมอเหมือนชีวิตของเรา นึกซ้ำๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใจก็จะค่อยๆคุ้น กับศูนย์กลางกายฐานที่7และก็จะเคยชิน ในที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกไป อย่างสบายๆดวงบุญก็จะค่อยๆชัดขึ้นมาเอง ใสขึ้นมาเอง อย่าลืม ปรับเปลือกตา ท่านั่ง การผ่อนคลาย ทำความรู้สึกนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นี่คือวิธีการเดียวที่จะทำให้เราเห็นดวงบุญชัด และใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เข้าไปถึงพระรัตนตรัยในตัว ไม่มีอะไรที่ จะง่ายไปกว่านี้อีกแล้ว ที่จะทำให้เราสมหวังในชีวิต สมปรารถนาในชีวิต สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถูกวัตถุประสงค์ ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราหมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆฝึกทุกวัน แล้วก็หมั่นสังเกต ว่า เราได้ วางใจอย่างไร นึกอย่างไร ประคองใจอย่างไร วันนี้ ใจจึงอยู่ที่ศูนย์กลางกาย อย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาสบาย ได้ต่อเนื่อง หรือวันใดเนี่ยเราทำอย่างไร จึงได้ผลตรงกันข้าม สิ่งนี้ไม่มีใครทำแทนกันได้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของเราเอง เราก็ต้องสังเกตตัวของเราเอง แก้ไขตัวเราเอง พัฒนาตัวของเราเอง อย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำกัดกาลเวลาและสถานที่ อย่าไปคอยความพร้อม แล้วจึงค่อยทำ เพราะความพร้อมในโลกมนุษย์นี้หาได้ยากอย่างยิ่ง ความพร้อมอยู่ที่ เราลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เท่านั้นเองแหละ ทำควบคู่กันไปกับทุกสิ่ง ปัญหามีแล้วก็แก้กันไป งานในชีวิตประจำวันเราก็ทำไป บุญก็ต้องสร้างไปพร้อมๆกัน ธรรมะ สมาธิ ก็ต้องปฏิบัติไปด้วยกัน ทำพร้อมๆกันไปทุกสิ่ง อย่าไปคอยให้ทุกสิ่งมันพร้อม เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตหมาย และความพร้อมจริงๆหาได้ยากยิ่งในโลก แม้แต่บรมโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งท่านมีความพร้อมมากกว่าเรานะ ในทุกด้าน ท่านยังต้องปลีกวิเวก สละทุกสิ่ง หาที่ลื่นลมในการแสวงหา สิ่งที่ดีกว่าที่ท่านมีอยู่ ก็แปลว่า แม้แต่ท่านเองเนี่ย ความพร้อมอยู่ที่ใจท่านพร้อม ลงมือทำทันที นับภาษาอะไรกับเราซึ่งหยาบหยาบนี้ เราไม่มีความพร้อมเท่ากับท่าน ดังนั้นเราก็ต้องทำพร้อมๆกันไป ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะจ๊ะ เพราะนั้นตอนนี้เราก็ประคองใจไป นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ นึกถึงดวงบุญ ที่อยู่กลางท้องของเราให้ต่อเนื่องกันไป บางครั้งใจแวบไปคิดเรื่องอื่นบ้างก็ช่างมัน เพราะเรากำลังเป็นนักเรียนใหม่ยังฝึกฝนอยู่ กับเราไม่ค่อยจะให้โอกาสตัวเองเนี่ย นั่งนานๆนิ่งนานๆเรานั่งบ้างไม่นั่งบ้าง มันก็นิ่งบ้างไม่นิ่งบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ คอยประคองใจ ถ้ามันแวบไปแล้วก็ดึงกลับมา ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ประคองต่อไป หยุดใจไว้เรื่อยๆนึกถึงดวงบุญให้ ต่อเนื่อง นึกว่ามีอยู่ แล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ อย่างเบาๆสบายๆ และเดี๋ยวถูกส่วนเอง ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกฝนบ่อยไหม ถ้าฝึกฝนทุกวันเนี่ย มันจะค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับปรุงของมันเองนะ จนกระทั่งก้าวไปสู่ความถูกส่วน ซึ่งตอนนั้นเราก็จะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองว่าถูกส่วนเป็นอย่างนี้ พอถึงตรงนั้นใจมันอยากจะอยู่อย่างนั้นแหละนานๆแล้วก็ไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเห็นหรือไม่เห็น อยากอยู่กับอารมณ์อย่างนี้ พึงพอใจอย่างนี้นานๆโดยไม่หวังสิ่ง อะไรเป็นเครื่องตอบแทน อะไรจะเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่ได้กังวล จะมืดหรือสว่างก็ไม่กังวล จะมีภาพหมายเห็นหรือไม่มีเห็นก็ไม่กังวล หน้าที่ของเราคือ นิ่ง นุ่ม เบา สบาย ผ่อนคลาย เฉยๆไม่คิดอะไร เหมือนหุ่นยนต์อย่างนั้นละนิ่งๆมีอะไรให้ดู เราก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะสมปรารถนาในชีวิต ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างที่มหาเศรษฐีของโลก ไปไม่ถึง ไม่มีอะไรที่จะง่ายไปกว่านี้ ที่ทำใจหยุด นิ่ง นุ่ม เบา สบายผ่อนคลาย มีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้อง คิดอะไรทั้งสิ้น มีดวงมาให้ดูเราก็ดูดวง มีแสงสว่างมาให้ดูเราก็ดูแสง ไม่ต้องไปคิดต่อว่าแสงมาจากไหนใคร เอาไฟมาส่องเรา เราลืมปิดไฟหรือเปล่า ซึ่งมักจะเป็นกันเป็นส่วนมาก สำหรับนักเรียนใหม่ ที่ทำตัวเป็นหุ่นยนต์ไม่เป็น แล้วก็ทำให้ใจเนี่ย ต้องถอยหลังกลับมาสู่ที่ จุดเริ่มต้นใหม่อีก ก็เท่ากับเราไปสกัดกั้นความก้าวหน้าของใจที่ ตั้งความละเอียด ด้วยความขี้สงสัยของเรานั่นแหละ เมื่อมันยังไม่ถึงเวลาที่จะสงสัย เราก็จะเพิ่งไปทำตอนนั้น แต่ถ้ามันถึงเวลาแล้วก็ เมื่อเราเข้าถึง ธรรมกายศึกษาวิชาธรรมกายได้แล้ว ตอนนั้นแหละ เราจะเริ่มเอาคำถามขึ้นมาใช้ถาม กับเรา อย่างเช่น ทำไมต้อง เป็นดอกบัว ดอกบัวมีความเกี่ยวข้องกับความดีและ พระพุทธศาสนาอย่างไร ก่อนเรามาเกิดเรามาจากไหนเนี่ย อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ตอนนี้ เราเป็นนักเรียนอนุบาล กำลังฝึกเรื่องหยุดนิ่ง ซึ่งเราไม่เคยฝึกมาก่อนในชีวิต ก็ต้องให้มันเป็นไปตามขั้นตอน ของการศึกษา เรียนรู้ ชีวิตภายใน มันมีความลับของชีวิตอีกเยอะแยะที่เราจะต้องเรียนรู้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าอะไรคือความลับของชีวิต อีกมากมาย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือหยุดใจนิ่ง นุ่มเบาสบาย ผ่อนคลาย ตอนนี้เรากำลังนึกถึงดวงบุญแล้วก็นึกไป แล้วก็ประคองใจด้วย บริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เรื่อยไปนะจ๊ะ เวลาที่เหลืออยู่นี้แล้วก็ ฝึกฝนกันไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต